สวัสดีครับ สวัสดีนะครับพี่ๆที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปในช่องของผมนะครับ วันนี้ผมม่อนสุปกรณ์ในช่องม่อนคลาสสิกนะครับ ก็จะนำวัตถุมงคล เคยทำแล้วหลายคลิปนะครับ แล้วก็มีผู้ใหญ่ใจดีมาเช่าบูชาไป นะครับหมดเลยนะครับ วันนี้เป็นโอกาสดีที่ ได้มีโอกาสครอบครองอีกครั้งหนึ่งนะครับนะฮะ นี่คือ พระขุนแผนนะครับพระขุนแผนพรายอุ้มนาง นะครับของพระอาจารย์แปรแห่งวัดบ้านคูบอำเภอน้ำเกลี้ยง จังหวัดศรีสะเกษนะครับพระเกจิคณาจารย์ที่มีความเข้มขลัง สาธุชนนั้นแถบอีสานใต้ถ้าสายพราย ต้องพระอาจารย์แปรแห่งวัดบ้านคูบครับนะครับ ไอ้ต้องขออภัยแต่เริ่มแรกเพราะว่า อาจจะมองไม่ค่อยชัดแต่ว่าพระนี่สวย องค์จริงนี้สวยงามมากนะครับเป็นพระมาพร้อมกล่อง แต่ที่ผมเลี่ยมเพราะว่าผมเป็นคนชอบจับดูพระเนาะนะครับเวลาถ่ายรูปหรืออะไร สาเหตุที่เลี่ยมเนี่ยพระองค์นี้ หมายเลขสามนะครับอ่าเดี๋ยวเราพูดแต่ต้นคลิปก่อนเลยนะครับหมายเลขสาม ชัดไหมครับ ด้วยความที่อยู่ในกรอบเนาะมันก็อาจจะไม่ค่อยชัด พระองค์นี้เป็นเนื้อผงพรายนะครับเป็นเนื้อว่านร้อยแปด และผสมผงพรายทั้งหมดเลยนะครับเราจะเห็นเป็นก้อนเป็นเม็ดเม็ดเม็ดนะครับ นี่คือผงพรายที่ชัดเจน มากนะครับสำหรับการสร้างพระขุนแผนหรือวัตถุมงคล อื่นๆที่ขึ้นต้นด้วยว่าผสมผงพรายต่างๆนะครับ พระชุดนี้สร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ครับ สร้างปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด อายุพระก็หกปีนะครับ ปีนี้ปีหกเจ็ดแล้วนะครับสร้างปีหกหนึ่ง นะครับ ฝังตะกรุดสามดอกนะครับแล้วก็จะเห็นผงพรายนะครับ พุทธคุณนั้นเมตตามหาเสน่ห์นะครับ พ้องกับรูปลักษณ์ของวัตถุมงคลที่เป็นองค์ขุนแผนอยู่ตรงกลางแล้วก็อ่าแล้วก็มี อุ้มนางสองนางอยู่ด้านข้างขนาบข้างเลยนะครับ โอ้นะครับเนี่ยเนี่ยในเนี่ยคือ อ่าสัญลักษณ์แทนความมีเสน่ห์และเมตตานะครับ ก็ ผมว่าสวยนะผมก็เลยไปเลี่ยมเลี่ยมกันน้ำไว้นะครับ ผมว่าสวยงามมากผมเลยนำไปเลี่ยมเลี่ยมกันน้ำไว้นะครับเพราะว่า หมายเลขสามด้วยแล้วก็เพื่อป้องกันเนื้อหามวลสารไม่ให้หลุดล่อนเพื่อโดนอากาศหรืออะไรต่างๆนะครับนะ ดูครับ โอ้มีอัฐิตัวมีอ่าผงพรายที่ตรง ดวงตาของนางด้านซ้ายนี้ด้วยนะครับ ก็เอาไปเพิ่มความมีเสน่ห์ของผู้ที่ครอบครองนะครับ ไอ้ต้องขออภัยอาจจะไม่ค่อยชัดนะครับ เพราะว่าเลี่ยมกันน้ำมานะครับ เราส่องผ่านกล้องเนาะมันก็อาจจะไม่ค่อยชัด แต่ว่าถ้ามองอ่า ในที่สว่างเนี่ยโอ้พระสวยงามพระคมมากนะครับ คมกริบเลยนะครับ นะผมทำแล้วหลายคลิปเนาะสามารถย้อนกลับไปรับชมประวัติได้นะครับ วันนี้ก็นำมาให้ชมแบบคร่าวๆเลยนะครับ เพราะว่า อาจจะวิงเวียนได้เนาะ <laughs> มันส่องผ่านส่องผ่านพลาสติกเนาะอาจจะวิงเวียน <laughs> เออนะครับ ดูครับ พระสวยงามนะนะครับพี่ๆนะครับ พระอาจารย์แปท่านก็เป็นพระที่มีวิทยาคมเข้มขลังนะครับ เป็นศูนย์รวมศรัทธาของสาธุชนชาวอีสานใต้นะครับ มีวัตถุมงคลหลายรุ่นด้วยกันไม่ว่าจะเป็นตะกรุดผงพราย พระขุนแผนผงพราย หรือแม้แต่กุมารทองนะครับ กุมารทอง ก็สร้างและอุดผงพรายที่ใต้ฐานนะครับตอนนี้ก็กำลังจะตามเช่าอยู่นะครับ แล้วก็จะนำมาทำคลิปให้พี่ๆเนี่ยหากจะมีใครสนใจ เผื่อจะมีคนที่ชอบนะครับ ก็นำมาเปิดแบ่งปันกันนะครับ เชื่อมั่นและศรัทธา นะครับ บูชาย่อมให้ผลนะครับ ผมเชื่ออย่างนั้นนะครับ เพราะว่าศาสตร์ของผงพรายเนี่ยผมว่ามันมีมานานมากแล้วนะครับ เป็นความเชื่อของคนไทยเราแต่โบราณนะครับ นี่ฮะ หากพี่ๆชอบหรือสนใจก็ ศูนย์ หก สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ สี่ แปด ศูนย์ แปด เป็นเบอร์โทรของผมนะครับ เพราะว่าแอดไลน์กันเข้ามาได้เดี๋ยวผมจะถ่ายรูปให้ชมชัดๆนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายรูปให้ชมชัดๆนะครับ ต่อโค้ดหมายเลขสามนะครับ องค์นี้หมายเลขสามเลขเดียวเลยนะครับ เลขสาม นะ นี่ครับ ใครค้าขายหรือใครอยากที่จะเพิ่มอ่าเสริมดวงด้านเสน่ห์นะครับ ด้านความเมตตามหานิยมให้กับตัวเองเนี่ย ผมว่าพระรุ่นนี้ตอบโจทย์นะในในความเชื่อนะครับ ในมุมของอ่าในมุมของความเชื่อเนี่ย ผมว่าพระรุ่นนี้ตอบโจทย์เรื่องอ่าเพิ่มเสริมดวงแห่งความเมตตากับตัวเอง นะครับ เป็นผู้หญิงห้อยได้ไหมห้อยได้ครับ ถ้าเรามองว่าองค์ใหญ่ ถ้ามองว่าองค์ใหญ่ก็เอาใส่ไว้ในกระเป๋าก็ได้เหมือนกันกระเป๋าสะพายเนี่ยยิ่งง่ายเลย ไปไหนติดตัวตลอดนะครับ อาราธนาให้เกิดความสวัสดีมงคลแก่ชีวิตนะครับ วันนี้ไปค้าขายขอให้ลูกค้าเยอะๆนะ ประมาณนั้นนะครับ ไม่ต้องมีพิธีรีตองอะไรมากมายนะครับนี่ฮะ โอ้ยนะครับ สวยงามครับ หากชอบหรือสนใจพี่ๆทักกันเข้ามาได้นะครับ ศูนย์ หก สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ สี่ แปด ศูนย์ แปด เป็นเบอร์โทรของผมนะครับ และ ไอ ดี ไลน์นี้มีไลน์เดียวนะครับโปรดระวังมิจฉาชีพด้วย มีมิจฉาชีพปลอมไลน์ผมนะครับ เอาละวันนี้คุยกันสั้นๆนะครับพี่ๆโอเคนะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ